ใช่ทะเลสวยด้วยชายหาด
ชุมชนท่องเที่ยวปลอดภัยไร้ความรุนแรง
ใช่ชายหาดสวยด้วยผู้คน
คู่มือของนักท่องเที่ยว ท่องเที่ยวเชิงนิเวศ ทะเลและชายหาด
เดินในยังทนุถนอมทนุถนอมทุกอย่างที่เรา
เที่ยวทะเลและชายหาด
หาดทรายของ
ต้องศึกษาข้อมูลแหล่งท่องเที่ยวโดยละเอียด เช่น ตำแหน่งที่ตั้ง การเดินทาง กฎระเบียบ สิ่งอำนวยความสะดวก การจองที่พัก กิจกรรมทางน้ำและสภาพอากาศ
ใช่ทะเลสวยด้วยชายหาด
วางแผนก่อนออกเที่ยว ตรวจสอบสภาพแวดล้อม สภาพอากาศ คลื่นลม เป็นมาตรฐานความปลอดภัยที่นักท่องเที่ยวต้องยึดถือเป็นสำคัญ ก่อนเดินทางต้องเตรียมเสื้อผ้ารองเท้าที่เหมาะสมกับการเล่นน้ำทะเล เตรียมครีมกันแดด ยารักษาโรค และสิ่งของจำเป็น เมื่อมาถึงสถานที่ที่เราเลือก ทั้งทะเลและชายหาด ควรเลือกเล่นน้ำในบริเวณที่ปลอดภัย ไม่เดินหรือว่ายน้ำออกไป เกินกว่าธงสัญญาณ หรือป้ายที่เจ้าหน้าที่แสดงเตือนไว้ หลีกเลี่ยงการเล่นน้ำโดยลำพัง หรือห่างไกลจากกลุ่มคน เพราะจะไม่สามารถช่วยเหลือได้ทัน หากเกิดตะคริวหรืออุบัติเหตุ ท่องเที่ยวทะเลและชายหาด ต้องปฏิบัติตามคำแนะนำของอาสาสมัคร หรือตัวแทนชุมชน รวมทั้งเจ้าหน้าที่อย่างเคร่งครัด ไม่ควรเล่นน้ำในเส้นทางเดินเรือ เจ็ตสกี และบานาน่าโบ๊ท เพราะอาจเกิดอุบัติเหตุรุนแรงได้ หากเล่นเจ็ตสกีหรือบานาน่าโบ๊ทให้สวมเสื้อชูชีพทุกครั้ง
การเล่นเรือต้องใส่เสื้อชูชีพ
ครับ
ทุกๆลำถ้าไม่เล่นแล้วถ้าไม่ใส่แล้วเราจะไม่ให้ประกอบการเรือสำราญนะครับ banana boat ของเราเนี่ยมี145ลำ
บ้างครับ ครับ
จะมีอยู่กัน6ท่านะครับ
ครับ
คนขับต้องมีเสื้อชูชีพแล้วคนขี่นะครับต้องใส่ชูชีพนะเราจะไม่ให้ขาดเสื้อชูชีพเขาจะมีใส่เวลามีเกิดอุบัติเหตุเนี่ย
อ๋อ ครับ ครับ
มันจะไม่จมน้ำจะลอย
แม้สวมเสื้อชูชีพแล้ว ก็ควรเล่นกิจกรรมทางน้ำอย่างระมัดระวัง เที่ยวทะเลต้องระวังสัตว์ทะเลมีพิษ เช่น เม่นทะเล แมงกะพรุนไฟ หากสัมผัสให้ติดต่อเจ้าหน้าที่เพื่อปฐมพยาบาล หากมีอาการแพ้รุนแรงถึงขั้นอ่อนแรง คลื่นไส้ หายใจติดขัด ให้รีบไปพบแพทย์ทันทีหากมีเด็กเล่นน้ำทะเลและเล่นทรายที่ชายหาด ควรมีผู้ปกครองดูแลอย่างใกล้ชิด เที่ยวทะเลและชายหาด รักษาวัฒนธรรมและสิ่งแวดล้อม ไม่สูบบุหรี่ ไม่ดื่มแอลกอฮอล์ ไม่กระทำอนาจารหรือแสดงพฤติกรรมความรักที่ไม่เหมาะสม ไม่นำสัตว์เลี้ยงหรือพาหนะเข้าไปบริเวณชายหาด ไม่นำของที่ระลึกกลับจากทะเล เช่น เปลือกหอยและปะการัง
ผู้คนที่เดินไปบนพื้นทราย
ไม่ทิ้งขยะลงในทะเลและชายหาดเด็ดขาด ที่สำคัญคือการร่วมมือกับชุมชน พร้อมเป็นจิตอาสาและพลเมืองดี ร่วมเก็บขยะ ดูแลสิ่งแวดล้อม และเป็นหูเป็นตา ดูแลความปลอดภัยให้กับผู้อื่น
ที่เดินไปบนพื้นทราย เดินในยังทนุถนอมทนุถนอมทุกอย่างที่รอบกาย เพื่อให้หาดทรายคงอยู่คู่ทะเล